ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ IG ของเราเนาะใครที่พบเวลาอ่าขออภัยนะครับใครที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับหรือจะเพิ่มผู้ติดตามให้กับโปรไฟล์ของตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ลิงก์มันจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับผมหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้เรากรอกชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมทุกครั้งนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับผมก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาหน้าคำสั่งซื้อใหม่ของคุณได้เลยเนาะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าแพลตฟอร์มมากมายให้ได้เลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Instagram ก็แล้วกัน แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรามาหาหมวดหมู่ของเว็บไซต์ได้เลยในทางเว็บไซต์ก็จะมีหมวดหมู่หลายหมวดหมู่ให้เลือกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นผู้อ่าผู้ติดตามรับประกันสามสิบวันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการที่สามก็แล้วกันเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสอ่าขออภัยให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้วางใส่ได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนผู้ติดตามของเรานะครับก็สามารถดูขั้นต่ำสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณนี้ได้เลยนะครับเราก็จะเด้งมาหน้าบอร์ดการซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะหลักๆนะครับก็จะมีพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับวิธีการชำระก็จะอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาอ่านกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้แบบฟรีๆเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ใครที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามแอดมินก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยอ่ะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็ดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาและเราจะเลือกออเดอร์ของคุณใครที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบแสดงความนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรือจะแนบสลิปก็ add ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เนาะแล้วก็ส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ยอดขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่หกคนเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ครบเลยเนาะแต่ก็ต้องรอสักครู่นะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเนาะ อ่ะหลังจากรอไปสักพักนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับก็รอสักครู่เนาะอ่ะก็ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วทุกคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำตรงนี้หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปคุณก็จะได้ตาคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิวอาร์ Code หน้าคลิปได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม